พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูม อาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส กระทรวงยุติธรรมดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายประกอบด้วย กรมการพัฒนาชุมชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน มาด้วยดีโดยตลอด มีหมู่บ้านและชุมชนเข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินรวม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ แห่ง จากนั้นพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด